พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าฮักกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าสุเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว ซื่อว่าคนเฮานี่บ่มีไผเกินหมู่ บ่มีอยู่ทนโท่ เอโกได้ดังประสงค์พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอ่อ มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ มีข่าวข่าวมีประเด็นหยังในแวดวงของหมอลำ ที่สิได้มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมรับฟังกัน เอ่อ เนาะพี่น้องก็มีข่าวเกี่ยวกับกระแสดราม่าซึ่ง รู้สึกว่าสิมีการเว้าถึงกันหลาย อ่า ซึ่งก็เป็นเรื่องของทางวงระเบียบ อืม ก็คือเรื่องของพ่อเอะ กับต้าวหยองนี่ละ อันว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เอ่อ จากคน บางกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ เพิ่นได้เว้าว่า พ่อเอะนี่ เพิ่นฮักลูกบ่ส่ำกันบ่ เออ ฮักต้าวหยองหลายก่อนหมู่บ่ เอ่อ เป็นหยังพ่อเอะคือจังดันต้าวหยองออกหน้าออกตาแท้ เอ่อ คือบ่แคร์ความรู้สึกของศิลปินในวงแน่ เอ่อ แล้วก็มีประเด็นที่ว่า เอ่อ บรรดาศิลปินที่ลงไป จากวงระเบียบวาทศิลป์นี่เนาะพี่น้อง เอ่อ คนกลุ่มนี้เพิ่นก็ได้ เอาประเด็นนี้ล่ะ เอ่อ มาโยง กับต้าวหยองหังว่าแทบที่ทุกคนที่ลงไปจากวงระเบียบ เอ่อ ว่า เอ่อ ผู้ที่ลงไปนั่นติ เอ่อ คือว่าน้อยใจ เอ่อ พ่อเอะบ่ดันเจ้าของ เอ่อ พ่อเอะเชียร์แต่ต้าวหยองออกหน้าออกตา ภาษาแดนเซอร์ซื่อๆ เอ่อ นี่ล่ะพี่น้อง ที่เรื่องราวมันเกิด มานี่ จังไล่ล่าสุดนี่ท็อปนรากรเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ซึ่งได้ลงจากวงระเบียบไปแบบสดๆร้อนๆ อ่า ผมว่าล่าสุดนี่ก็ว่าได้ อ่า คนกลุ่มนี้ก็ได้โยงเอา อ่า เหตุผลที่ว่าท็อปนรากรนี่ลง ลงจากวงระเบียบนี่เป็นย้อนต้าวหยอง อ่า เป็นย้อนหมูหยอง อ่า ว่าท็อปนรากรนี่น้อยอกน้อยใจพ่อเอะ อ่า ว่าพ่อเอะนี่เชียร์ต้าวหยองหลายก่อนเจ้าของ เอ่อ ทั้งที่เจ้าของก็เป็นศิลปินหมอลำ เอ่อ ก็เลยลงจากวงไป จนว่าท็อปนรากรนี่ได้ออกมา อ่า ว่าไลฟ์สดให้สัมภาษณ์ แถลงข่าว ถึงเหตุผลที่ลงจากวงระเบียบวาทศิลป์ถึงเหตุผลที่ลงจากพ่อเอะพ่อเปีย ว่าบ่ได้เกี่ยวกับต้าวหยอง อ่าแต่ว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัว อ่าคือว่าอยากกลับไปดูแล คนในครอบครัวบ่ว่าสิเป็นแม่ก็ดีซึ่งมีอายุหลายแล้ว อ่าแล้วก็บ่สะดวกกับการที่ต้องเดินทางไปทำการแสดงกับ วงระเบียบวาทศิลป์ แล้วก็เปิดเผยว่าบ่มีผู้ใดมาซื้อโตบ่ได้ไปอยู่กับวงใด แต่ว่า ก็คือต้องการเวลาส่วนนี้ ถ้าบ่ได้ไปอยู่กับวงใด ก็สิมีเวลาไป ว่าดูแลแม่ถึง ก็บ่ใครสุขภาพก็บ่ใครสิแข็งแรง อ่านี่เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง อ่าแล้วก็จับตากันว่าเออท็อปนรากรเพิ่นสิ อ่าเอาจังใดเนาะ แต่ว่าแนวโน้มน่าสิเป็นศิลปินอิสระบ่หมายถึงว่า เอ่อเพิ่นก็มีชื่อเสียงของเพิ่นอยู่แล้วในระดับหนึ่ง เอ่อคือว่าขายเจ้าของได้อยู่ อ่าสามารถสิไป อ่ารับเชิญให้กับ อ่าวงนั้นวงนี้เป็นครั้งคราวหรือว่า อ่าไปรับจ็อบตามผับตามบาร์ซึ่งอยู่ละแวกบ้านเพิ่นสิบ่ไกล แล้วก็ประกอบอาชีพ เล็กๆน้อยๆที่บ้าน แต่ว่านี่ก็บ่แม่นสาระสำคัญแต่ว่าสาระสำคัญนี่ก็คือ อ่ามีคนโยงนี่ล่ะ โยงผู้ใดลงจากวงระเบียบก็สร้างพี่น้อง ก็สิเห็นมีคอมเมนต์ ของบุคคลกลุ่มนี้เข้ามาโพสต์มาแซะมาเม่นอยู่ประจำ อ่า ว่าศิลปินน้อยอกน้อยใจ อ่าที่พ่อฮักลูกบ่ซ้ำกัน อ่าแต่ว่าก็อยาก เว้าให้พี่น้อง อ่ามองกันไปอีกหลายๆมุมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจ อ่ามุมมองของต้าวหยองนี่ สมมุติว่าถ้าบ่แม่นลูกบุญธรรมเลยล่ะ ขอถามแฟนๆหมอลำ อ่าเลยว่าถ้ามีเด็กน้อยผู้หนึ่งเขามีกระแส เขาดังเขาแจ้งเกิดได้ในระดับหนึ่ง ถ้า หมู่เจ้าเป็นผู้บริหารวงหรือว่าเจ้าของวง ถามแน่ว่า หมู่เจ้าสิผลักดันเด็กน้อยในวงที่มีกระแสอยู่แล้วบ่ อ่า แล้วก็พ่อเอนี่บ่แม่นว่า เพิ่นสิอันนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมว่าวงระเบียบวาทศิลป์นี่มีอายุมาสิหกสิบปีแล้วพี่น้อง อ่าแล้วก็พ่อเอนี่เป็นผู้บริหาร เขารู้อยู่แล้วว่าสิเฮ็ดจังใด อ่าถ้าวงมีชื่อเสียง มันก็หมายถึงมีงานหลาย อ่าเจ้าภาพจ้างงานระเบียบนี่ยิ่งเด็กน้อยในวงมีกระแส ได้งานในวงการบันเทิงได้ออกรายการต่างๆได้เล่นหนังเล่นซีรีส์ มีนักข่าวช่องต่างๆนี่ มารับเชิญ ไปขอสัมภาษณ์ มันก็ยิ่งเป็นการโปรโมทวงระเบียบให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นไปอีก แต่ว่าถ้ามองในมุมมองต้าวหยองเป็นลูกบุญธรรม พ่อเอ๊ะเขาก็ต้องดูแลลูกบุญธรรมให้ดีที่สุด อ่าคือจังพ่อเอ๊ะได้เคยออกมาเว้าในไลฟ์สดหลายๆครั้งแล้วว่า บ่แม่นว่าเอาลูกเขามาตีมาฆ่าเนาะพี่น้อง อ่า เพิ่นเอาลูกเพิ่นมาเลี้ยงนี่เขาก็ต้องเบิ่งให้เพิ่นดีๆ เออ แล้วก็สิมี อ่าคำว่าก็บ่ได้ว่าสิเป็นไปทั้งเบิดดอกแต่ว่าความคิดของคนก็ได้ ก็สิมีแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้นล่ะที่สิดึงเรื่องของต้าวหยองนี่มาเกี่ยวข้องตลอดอ่าแล้วก็มีประโยคที่โจมตีพ่อเอะกับต้าวหยองนี่ก็แค่ประโยคเดียว พ่อเอะผลักดันต้าวหยองมากกว่าคนอื่นที่ร้องลำเก่งว่าซั่นพี่น้องเออ เนาะนี่ล่ะ แล้วก็บางครั้งพ่อเอะก็ได้เปิดเผยแล้ว ว่า บางเทื่อ อ่าที่มีรายการโทรทัศน์ก็ดี อ่า รายการหางว่า ช่องทางสื่อโซเชียล อ่าก็ดี เพิ่นได้รับเชิญ ต้าวหยอง อ่าหางว่าให้ไปออกรายการพี่น้อง อ่าเพราะว่าเด็กน้อยกำลังมีกระแสเนาะ อ่านักข่าวเพิ่นก็อยากเล่นเพราะว่าเล่นแล้วอ่าช่องเพิ่นก็ขึ้นอ่ารายการโทรทัศน์เรตติ้งเพิ่นก็สูง อืม แล้วบัดที่นี้ ในฐานะที่ว่าพ่อเอะ เพิ่นเป็นเจ้าของวงอยู่แล้วแล้วก็ถ้ามีงานลักษณะนี้ เพิ่นก็พาไปเบิดคู่คนบ่แม่นเฉพาะต้าวหยองพี่น้อง หมายถึงว่าเออถ้ามีรายการรับเชิญท็อปนรากรเอ่ยหรือว่า บรรดาลูกๆในวงเอ่ย เพิ่นก็ไปตลอดบ่แม่นว่าเพิ่นไปพาไปตั้งแต่ต้าวหยองเนาะพี่น้องเนาะ อืมนี่ล่ะก็อยากให้แฟนๆเข้าใจ แล้วก็เขาก็ระบุมาบ่ว่าสิเป็นรายการโทรทัศน์ก็ดีอ่าสื่อโซเชียลอ่าก็ดี ก็ในเมื่อที่เขาระบุมาว่า อ่าอยากได้ต้าวหยองไปออกรายการ เนาะพี่น้อง แล้วสิเอาผู้อื่นไปนำได้บ่ เขาเฮ็ดรายการมื้อนี้สกู๊ปขึ้นมานี่ว่าเออ เอ่อแดนเซอร์ อ่าแดนเซอร์สุดฮอต อ่าของพ่อสอนี่จังซี่เอาพี่น้อง แล้วเจ้าสิเอาเออ โตโกงไปเด้อ เออเอาพระเอกหมอลำไปบ่ก็ในเมื่อที่ว่าเขาเฮ็ดคอนเทนต์จังซี่ขึ้นมาเขารับเชิญผู้นี้ อ่าแล้วสิเอาผู้อื่นไปนำ มันสิได้บ่พี่น้องนั่นล่ะอยากให้สุคนสุคิดเนาะ อ่าแล้วซึ่งพ่อเอะก็ดีหรือว่าวงระเบียบวาทศิลป์ก็ดี อ่าเพิ่นเป็นวงอ่าว่าเป็นพอ ที่ว่าบ่ใครมี เอฟ ซี ของวงระเบียบนี่ ไปคอมเมนต์ให้กับหมอลำวงใด เนาะพี่น้อง อ่าหากว่าเป็นวงหมอลำที่ว่า มีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารัก อ่าบ่มีการไปคอมเมนต์ไปว่าให้วงนั้นวงนี้ หากว่าการวางโตของเพิ่นบ่ว่าสิเป็นวงก็ดีเป็นพ่อเอกก็ดี หากว่ามองแล้วสวยงามสมกับเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีหลี สำหรับแอดมินเองก็ อ่าก็ได้ติดตามวงระเบียบวาทศิลป์นี่มากอะ เป็นหลายปีพี่น้องเป็นหลายสิบปีก็ว่าได้ อ่าแล้วก็เห็นพ่อเอะ อ่าออกมาไลฟ์สดมาหยัง อยู่ตลอด พ่อเอะนี่ต้องยกย่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่า เพิ่นเป็นคนที่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการหมอลำอีหลี หากว่าเป็นเจ้าของวงที่เหนือกว่าเจ้าของวง เพิ่นเป็นพ่อสำหรับลูกๆเป็นบุคลากร อ่าเป็นพ่อของบุคลากรในวงเลยก็ว่าได้ อืม ก็คือเพิ่นฮักคู่คนเห็นบ่คันบ่ว่าสิเป็นแม่นจักรพันธ์ อ่าบ่ว่าสิเป็นอ่านกพงศกรบอยศิริชัย อ่า ท็อปนรากรก็ดี เพิ่นบ่ได้ป๋าได้ถิ่มเพิ่นบ่ได้เครียดได้ขมบัดยามลูกเต้าลงไป แต่ว่าถามว่ามัน เอ่อมันมันมันสะอึกบ่พ่อเอกก็ได้ออกมาว่ามันสะอึกทุกครั้งอืมมันรู้สึกว่าเอ่อในใจมันน่ะ คือมัน คือยังมันห่วงหาอะไรไหมพี่น้อง สำหรับลูกๆที่ลงไปแต่ถามว่าเครียดบ่ ในใจพ่อเอะเพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นบ่เคยเครียดให้กับลูกผู้ใดทั้งสิ้นเลยที่ลงจากวงเพิ่นไป อ่า เพราะว่าเขา อยากไปหาประสบการณ์อยากไปเฮ็ดให้เจ้าของเติบโต ซึ่งตรงนี้พ่อก็เข้าใจและก็พร้อมที่สนับสนุน บ่เคยเครียดเคยขม นี่เด้หัวจิตหัวใจของคำว่าพ่ออีหลี เอ่อนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องลองใส่ อ่าสติปัญญา หรือว่าความ ที่มันกลั่นออกมาจากหัวใจของพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เขาไปเม่นเพิ่น ให้ลองคิดให้ดีว่าถ้าบ่คิดแบบอคติ ถ้าบ่มีอคติถ้าเจ้าบ่ได้เชียร์ศิลปินผู้นั้นผู้นี้ ที่ อาจสิเป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นลงไปนั่น ให้เจ้าใส่จิตใจเจ้านี่วิเคราะห์เบิ่งว่าเออ อ่าแบบบ่มีอคติเจ้ามองจังใดสำหรับพ่อเอก เนาะ นี่ล่ะแอดมินก็เลยอยากฝากไว้แน่แล้วก็สำหรับผู้ที่คอมเมนต์อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ให้คิดถึงหัวจิตหัวใจของศิลปินนำ อืมอยากให้พี่น้องเห็นใจ บ่ว่าสิเป็นพ่อเอกก็ดีอ่าบ่ว่าสิเป็นต้าวหยองก็ดีเนาะพี่น้อง อ่าอย่าว่าเพิ่นบ่คิดหยังเด้อพี่น้องเวลามีคนมาว่าเออ อ่าเจ้าฮักลูกบ่ซ้ำกันเออเจ้าฮักลูกผู้นั้นหลายก่อนผู้นี้หลายก่อน อ่าลองไปถามพ่อแม่เจ้าของเบิ่ง อ่าผมเชื่อเลยว่าพ่อแม่หมู่เจ้าน่ะให้ทุกคนพี่น้อง มันจุกหม่องใดจุกคำว่าฮักลูกบ่ส่ำกันนี่แหละ เออเนาะฝากไว้ให้คิดเนาะพี่น้องเนาะอยากเห็นแต่คอมเมนต์ดีๆเอ่อความคิดดีๆในแวดวงของหมอลำบ้านเฮา เอ่อซอยเป็นกำลังใจให้กัน อย่าสามารถบั่นทอนจิตใจกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็มาเว้ามาจา มาเคลียร์ ปัญหาประเด็นดราม่านี่ล่ะให้ทุกคนเอ่อหันมามุมมองใหม่ เอ่อ ว่าเออสิ่งที่เฮาคิดไปนี่มันแม่นคือเฮาคิดบ่ ก่อนสิลาจากกันไปมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอนำเอาคติธรรมของเอ่อพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ว่าเป็น พระเกจิที่ทางแอดมินและก็พี่น้องหลายๆคนให้ความเคารพนับถือเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าจังใดติ การตำหนิติเตียนผู้อื่น ถึงแม้เขาจะผิดจริง แต่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อันใดเลย ลังแต่จะทำให้จิตใจของตัวเรานั้นหม่นหมองเฉยๆเนาะพี่น้องลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ มื้อหน้า ฟ้าใหม่จังมาพ้อกันใหม่ขอให้บรรดา เอฟ ซี อ่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้แอดมินขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ